เธอมาเกาะไม่ยอมออกทำไงดี ทำไงดีอะเธอมาเกาะแล้วไม่ยอมออก มาจากไหนเนี่ย พ่อมันไม่ยอมออกทำไง
มันไม่ออกหรอกลูกนกยังบินไม่เป็นเลยใครเอามาปล่อยอย่างนี้วะเนี่ย
มันไม่ <laughs>
แล้วจะไปปล่อยตรงไหนนะบอย
ทำไงดีไม่ยอมออกด้วยนะ
มันปล่อยมันตาย
ไปอยู่กับพี่เหรอ
พ่อแม่อยู่ไหนอ่ะ
แม่อยู่ไหน ขี้ใส่ด้วยนะพ่อมันมาขี้ใส่ด้วย
อ๋อมันบอกฝั่งหนึ่งหนึ่งพอดีเลย
ฟังไหนนะ
อันนี้หนึ่งหนึ่ง
มาให้โชคพี่เหรอ หวยออกอะไร ดูสิ แต่เอ๋
มันไม่จะเอามันไปปล่อยที่ไหนเนี่ย
น้อยมันบินไปแล้ว
เออไป ไปรอด
เอ็งไปจองมันซะขนาดนั้น